สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุ๋ยก็จะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการแกะสลักผักและผลไม้นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ผลไม้อย่างแรกนะคะที่เราจะมาหั่นนะคะ นั่นก็คือเป็นฝรั่งค่ะ อันนี้เราได้ทำการล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเรา
เราจะใช้เป็นมีดตัวนี้นะคะ หั่นตูดท้ายนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นมีดตัวเดิมค่ะ ในการหั่น
อุ๋ยก็จะทำเป็นรูปใบไม้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พอเราหั่นได้ชิ้นแบบนี้มาเนี่ย เราก็จะหั่นตรงนี้เลยค่ะ นี่เนาะ อ่ะ แล้วก็กลับกันนะคะ อืม ค่อยดันขึ้นไปนะคะ นี่ นี่แบบนี้เลย สวยงามมากเลย เทคนิคที่ทำให้ผลไม้ของเรากรอบแล้วก็ไม่เหี่ยวเฉานะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำแข็งค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยเกลือค่ะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำเย็นค่ะ เราจะใส่น้ำในปริมาณที่แบบเย็นจัดเลยนะคะ จะทำให้ผลไม้ของเรากรอบค่ะ แล้วก็ไม่ดำนะคะ ไม่เฉาไม่แห้งนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะแกะส้มกันนะคะ ส้มก็ง่ายๆเลยค่ะ เบสิกนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแกะเปลือกออกก่อนค่ะ ค่ะ ผลไม้ต่อมาก็จะเป็นน้องแอปเปิลนะคะ ก็เราจะทำเป็นใบไม้เหมือนฝรั่งเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตัดหัวท้ายนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำเป็นรูปใบไม้เนาะ แท้แดนหน้าตาของผลไม้ที่เราจัดจานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ